โอเค มัน perfect cut นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสักช่วงที่ <laughs> ผมเดาผิดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย perfect cut นี่ทำทักษะการเดาผม แม่งพังทลายหมดเลยอ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในช่วงแหกปากแล้วตัดจบ perfect cut and scream อันนี้เพจ perfect cut เฉยๆนะครับก็นั่นตามชื่อคลิปนะครับ แหกปากแล้วตัดจบจะเป็นยังไงนะครับ ไป ไม่มีแคปชั่นสักอัน เออดีเราจะล้มเอา <laughs> นึกว่าจะคองขากัน ไม่ใช่นะอันนี้ทำไมเหมือนเคยดูแล้ววะ เดี๋ยวลืมถอดหมวกเพิ่งออกไปข้างนอกมาเราออกแล้ว น่าจะลีนให้นิดนึง <laughs> ไอ้ลิ้นให้นิดนึงนี่โอเคอยู่นะ มึงตบหน้าเขาด้วยเหรอแม่งยิ่งกว่านิดอีกผมหัวเราะเร็วไปเนี่ยขอโทษโทษโทษ perfect slap not a perfect cut perfect slap ไม่มีตามแนวด้วย มืดตื้อตื้อ
Create a word.
3, 2, 1, N.
R. Create a word.
โอเค น่าจะประมาณนั้น หวังว่าคงมีคนเข้าใจ
How does water get into a coconut? Like, I drink water, right? But a coconut don't drink water.
ทำไม มีน้ำเข้าไปอยู่ใน
The liquid which eventually reaches the coconut is referred to as the endosperm.
มะพร้าว อ่ะ
This endosperm acts
Then look, creamy tissue. Oh, is drinking cocoa. No.
<laughs> จริงดิ น้ำมะพร้าวคือ น้ำเชื้อเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ ไอ้ยายน้ำมะพร้าวคือน้ำเชื้อเหรอโอเค ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพืชนะครับใครรู้คอมเมนต์แล้วกัน
All right, so I just finished up cleaning my car, and I don't know if you guys ever notice little things. All right, so I just finished up cleaning my car, and I don't know if
อ้าว <laughs> อ่ะนะ หนึ่ง สอง ให้สังเกตที่กระจก
You guys ever notice little things? All right, so I just
นั่นแหละ ผมเห็นตั้งแต่แรกนะครับ ผมเลยขำ เดี๋ยวน้องเทพฟิล์ม VR Chat มากดไลค์เพจนี้ด้วยเหรอ
Udah pergi orangnya, udah pergi. Tenang, tenang.
<laughs> เดี๋ยวมันคืออะไรวะ
Udah pergi orangnya. Udah.
มันคืออะไรอ่ะ เข้าใจอยู่ว่าเขาถือขวานขึ้นมานะครับ แต่ context มันคืออะไร เขาหนี ผู้หญิงสองคนหนี หนีมาแอบอยู่ที่นี่เหรอ Resident Evil Retribution ไม่เก็ตแต่ฮา คนแชร์ตั้ง 97 ขนาดทางพี่มาร์กยังไม่ค่อยชอบนะครับ ทางบ้านแดงนี่จะไหวไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ทำไปแล้วนะครับ บางครั้งบางทีมันก็ แต่มีน้องบอกว่า พี่บางทีอ่ะมันขำกว่าวันเสาร์กับวันพุธอีกนะ อ่ะ ผมก็เลยลองทำดู
Happy birthday,
เอ้ย
Walter.
<laughs> นี่เสือป่าจระเข้ อันนี้เกือบล้มนะครับ เกือบ แล้วก็เอาเจ้ามือค้ำแก้ว เออ
Walter.
แล้วก็โอเค เรื่องปกติของเด็กนะครับ ลูกผมก็เป็นจนทุกวันนี้ชำนาญแล้ว ไม่ล้มแล้ว ฮึบ ฮึบ <laughs> เดี๋ยว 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 ฮะ แล้ว วืด <laughs> กะแล้ว ฉันล่ะ เกลียดเซนส์การเดาของตัวเองเหลือเกิน อูฐ
سيما النياق ذا اللي.
ผมกำลังนึกคำพูดอยู่นะครับ ว่าอูฐมันจะทำอะไร สุดท้ายอูฐเตะดากเฉยเลย
Wait, listen, listen.
อ๋อ เสียงซูม เสียงซูม เสียงซูมในเกมเคาน์เตอร์ เพิ่มเสียง
Am I the only one that misses this?
โอเค เกือบดุ้งนะครับ เกือบดุ้ง แต่ไม่ดุ้ง
Wait.
Hi guys, my name is Trevor, and this is my first drum cover.
อ๋อ Drum cover.
I hope you like it.
ดูได้ไหมเนี่ย
Let's go, Trevor.
คนละ cover cover อีกแบบหนึ่งก็คือคลุมนะครับ คนละ cover
Standing at the station, just another Tuesday. Droplets on the phone screen.
โอ้
Umbrella in my hands.
ผมว่าต้องมี 2 เมตรบวก แบบนี้ ใช่ไหม คิดว่างั้นไหม เอ้ย อย่าบอกว่าจะมีการ โอเค นึกว่าจะมีการงับกันเกิดขึ้นไม่ใช่ เขาบอกว่าเสือมันก็คือแมวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ผมว่าไม่น่าจะใช่ว่ะ สัตว์ป่ามันก็คือสัตว์ป่าแหละ เห็นออกข่าวไหม
Arrête, voilà, arrête.
น่าจะโดนจำ <laughs> สมัยผมเล่นเกมลงช่องใหม่ๆนะครับ แฟนผมชอบแกล้ง ตอนนี้เรียกแฟนโกรธเมียนะครับ ชอบมาแกล้งแบบนี้แหละ <laughs> ได้ แม่มันมา ใช่ไหมแม่มันมาไหม <laughs> หนักกว่าแม่มันอีก <laughs> แม่งล้มเป็นคันเลย ว่าแต่มันล้มได้ไงวะ
Fran, ¿quieres un poco? No, no quiero más.
ไม่เอาไม่เอา แล้วก็อาปากรอ <laughs> ให้ดูได้ไหมอ่ะ น่าจะได้แหละ คงไม่เป็นไรเนี่ย นึกว่าจะอ้าปากรอ Omegle เหรอ ไม่ใช่ว่ามันปิดไปแล้วเหรอ Omegle
I have a coat indoors. Like, nobody's gonna fuck with me.
Facts, dude. How are you?
ผมพอจะเดาออกแล้ว นั่นไง <laughs> เจอแบบนี้มาบ่อยแล้ว โอเค มัน perfect cut นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสักช่วงที่ <laughs> ผมเดาผิดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย perfect cut นี่ทำทักษะการเดาผมแม่งพังทลายหมดเลยอ่ะ สุดท้ายเขา <laughs> แล้วกูอยู่ได้พอดีเป๊ะเลย เยี่ยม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 แมวตกท่อ
Sabar, sabar.
ผมเดาได้สองสามอย่าง เอ้า
Sini. Malah kabur.
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนที่ผมคิดไหม ดูก่อนดูก่อน เราต้องติดตาม มันหนี โอเค แล้ว
Ayo, kenapa malah kabur?
ใช่ เป็นเหมือนที่ผมคิด เพราะฉะนั้นอีก อันนี้ก็ไม่น่าจะได้นะ อันนี้น่าจะปามีดนะเนี่ย
Bow, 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 bow.
แล้วไอ้นี่มันจะโชว์แตง
Hey, can you help me out?
Yeah.
I'm trying to be a boxer. I need you to throw a punch at me.
แตง โผ
Holy shit. My bad. I didn't mean to knock you out. I'm sorry.
Insert Halo music.
น่าแตงโผจริงด้วย
You got it, Felipe, cuidado. Wait, I'm not ready yet.
Oh my God, this motherfucker.
Okay.
Let's go.
Felipe.
Let's go! Let's go! Let's go!
<laughs> ดูไม่ได้อีกแล้ว อะไรวะ อีกสักอันหนึ่งอ๋อ มีอีโมดกอดด้วยกอดอ๋อแล้วพี่แกถอดเสื้ออ่ะยิงไปอ่ะเอาตายเอาอีกคนหนึ่งก็มาซ้ำศพอีกนะขำไม่ทัน มันตัดก่อน ไอ้คนสุดท้ายโดนรถชนใช่พับจีไหมน่าจะเลยเนาะน่าจะไม่ได้เล่นนานนี่ครับลืมโอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่แนะนำมา Perfect Cut นั่นเลยก็เป็นตามที่เห็นนะครับบางอันก็ดูได้บางอันก็ดูไม่ได้บางอันก็แบบอีหยังเดสกาแล้วจะไม่พาหน้านะครับบายสวัสดีครับเย้